ยินดีต้อนรับเข้าสู่พลังงาน random นะคะ วันนี้เราจะมากันในหัวข้อพลังงาน random ที่ว่า ชาติหน้าไม่รู้จะได้เจอกันไหม แต่ชาตินี้เขาอ่ะจะดูแลคุณให้ดีที่สุด จะรักคุณให้ดีที่สุด มาหัวข้อมันหวานซะเหลือเกินนะคะ กับพลังงานของชาวธาตุดินนะคะ ชาวธาตุดินคนที่เจอ random นี้นั่นหมายถึงคนอยู่ในเกณฑ์นะคะ ราศีมังกร ราศีพฤษภแล้วก็ราศีกันนะคะ ชาวลัคนามังกร ลัคนาพฤษภลัคนากันฟัง random นี้ไปพร้อมๆกันนะ ก่อนอื่นผู้ทำนายขอหยิบตัวเลขปาฏิหาริย์ให้กับคุณก่อนนะคะ ในเมื่อเป็นเรื่องของพลังงานที่ว่าชาติหน้าไม่รู้จะได้เจอกันไหม ชาตินี้จะรักและก็ดี และให้สมกับการได้มาเจอคุณน่ะนะคะ ก็มีเรื่องของโชคชะตาเข้ามาเกี่ยวพัน เราก็ต้องเปิดเลขปาฏิหาริย์กันหน่อยนะ นี่คือพลังงานเลขปาฏิหาริย์ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานของความรักของคุณด้วยไพ่ฟันธงใบเดียวนะคะ ว่าพลังงานความรักภาพรวมของคุณบทสรุปมันเป็นอย่างไร ก่อนอื่นนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ เข้าสู่โลกแห่งความเชื่อนะ โลกแห่งความมหัศจรรย์ของอาจารย์วาสนา Amazing Tarot ค่ะ กับหัวข้อพลังงานแรนดอมนี้นะ ก่อนอื่นผู้ทำนายขอเปิดเลขปาฏิหาริย์ก่อนนะคะ เมื่อผู้ทำนายพูดถึงเลขปาฏิหาริย์อะไรก็ตามที่คุณมองรอบๆตัวเลยนะ คุณจะต้องเห็นเลขนั้นแบบเห็นแบบเงยปุ๊บเห็นเอียงข้างเห็นคือเห็นง่ายๆ โดยไม่ต้องไปนั่งวิ่งเต้นหรือวิ่งหาเลขปาฏิหาริย์ดังต่อไปนี้นะคะ โอ้คุณได้เลขปาฏิหาริย์ของเทพเทวาเนาะ คุณได้เลขปาฏิหาริย์เป็นเลขห้าค่ะ เป็นเลขห้า นั่นหมายความว่า คุณต้องเห็นเลขห้ารอบๆตัวในเวลานี้ค่ะ แบตเตอรี่นะคะ พลังงาน แบตเตอรี่ นาฬิกาเข็มสั้นเข็มยาวเลขดิจิตอลมีเลขห้าปรากฏอยู่หรือเปล่า เลขห้าจะอยู่กับคู่กับเลขอะไรก็ได้นะ แต่คุณต้องเจอเลขห้าค่ะ นะคะ คือตอนเนี้ยเลขห้าเหมือนเป็นพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวาด้วยเนาะ เหมือนอยากจะบอกว่าถ้าคุณเจอเลขห้ามันอาจจะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นในแรนดอมนี้ สัญญาณไฟจราจรค่ะ หน้าปัดวิทยุนะคะ รถที่จอดคันหน้ารถที่วิ่งสวนคุณ ป้ายโฆษณาที่คุณมองเห็นในระยะตอนนี้นะคะ เงินที่คุณถืออยู่นะคะ ห้าสิบบาทหรือเปล่านะคะ หรือเหรียญห้านะคะ หรือว่าตอนนี้คุณอ่านหนังสืออยู่ที่หน้าห้าร้อย คุณเจอแรนดอมนี้ผ่านไปแล้วห้าวัน หรือว่าคุณแชร์เป็นคนที่สิบห้า คอมเมนต์เป็นคนที่ห้าร้อย เนี่ยค่ะ มันจะต้องมีเลขห้าอยู่ในดวง อยู่ในที่คุณมองเห็นนะคะ มีหลายคนค่ะ กำลังทำกิจกรรม ถือบัตรคิวอยู่ก็มีเลขห้า บางคนกำลังทำกิจกรรม ไม่ว่าจะถือถุงขนม ถุงอาหารแมวนะคะ หรือแม้กระทั่ง กำลังนั่งโต๊ะกินข้าวร้านก๋วยเตี๋ยวคุณก็ได้โต๊ะหมายเลขห้าหรือเปล่าลองดูค่ะมีคนเขียนคอมเมนต์มาเออเยอะแยะมากมายกับเลขปาฏิหาริย์พร้อมกับฟังแรนดอมนี้ไปด้วย เอาล่ะเจอเลขปาฏิหาริย์อะไรบ้างคะเจอเลขห้าแล้วหรือยังเจอแล้วนะอ่ะไปต่อที่บทสรุปความรักโอ้โหบทสรุปความรักถึงขั้นต้องใช้ อ่าบังเลยนะคะคือพลังงานของแปดดาบเกิดขึ้น คือตอนเนี้ยคุณไม่รู้ว่าความรักของคุณมันจะลงเอยแบบไหน แต่คุณกำลังอยากจะบอกกับตัวของคุณเองว่า อืม เหมือนความรักของคุณกำลังมีปัญหา เขาอาจจะเป็นคนคนหนึ่งที่เคยรักคุณมากที่สุดก็ได้ แต่ตอนนี้เขากำลังเปลี่ยนไป หรือคุณกำลังจะรอความรักครั้งเก่าที่เคยจบไปแล้วเป็นอดีตคนรัก เดี๋ยวต้องลุ้นราศีดูว่าเขาจะกลับมาไหมแต่ถ้าราศีเขาขึ้นเชื่อว่าคุณยังรักคุณมีเกณฑ์ที่เขาจะกลับมาหรือถ้าคุณมีปัญหาคันในเวลานี้เขาก็น่าจะกลับมาเป็นคนของเราเป็นคนของหัวใจเราได้ในไม่ช้านะคะอ่ะเรามาว่ากันที่บรรทัดที่สองค่ะเรื่องราวความรักที่ผู้ทำนายกำลังจะพูดนี้นะคะเดี๋ยวจะมีราศีนักษัตรตัวเลขให้นะคะเป็นเรื่องราวที่เป็นการพยากรณ์แบบภาพรวมเท่านั้นดังนั้นฟังไว้เป็นแนวทางอาจจะตรงกับคุณมากๆจนน่าตกใจหรืออาจจะตรงแค่บางช่วงบางตอนบางคนไม่ได้ตรงเลยแต่ให้รู้ว่าถึงแม้พลังงานนี้จะตรงหรือไม่ตรงก็อย่านำดวงชะตาไปตัวตัดสินนะคะใช้วิจารณญาณเพราะนี่คือภาพรวมนะอยากดูดวงส่วนตัวอยากเรียนไพ่ยิปซีทักถาม ไอ ดี ไลน์ อยู่หน้าปก YouTube กับคำพยากรณ์ใต้แรนดอมนี้จะขึ้นเอาไว้ให้กับ ไอ ดี ไลน์ ของผู้ทำนายลองติดต่อมาพูดคุยกันนะคะใครอยากเป็นสมาชิกช่องชุมชนนะคะจะมีเรื่องราวเก็บความรู้ที่เราจะถูกปิดเอาไว้สำหรับสมาชิกโดยพิเศษด้วยสมัครสมาชิกได้เลยนะคะเรามาเริ่มกันค่ะ กับเรื่องราวที่เกิดขึ้นกันดีกว่านะ คุณได้ไพ่ใบใหญ่นะคะในตำแหน่งใบแรกเนาะ ถือว่ายังคงโอ้เป็นโชคชะตานะ คุณได้ตำแหน่งของ The Lover <coughs> ว้าวเดี๋ยวนะขออนุญาตต้องปิดเพราะว่าไพ่บางใบนี่อาจจะไม่ได้ผ่าน โอเค ขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะคะโอเคปิดอย่างนี้ดีกว่านะ อืม อืม ทีนี้ เดี๋ยวขอเปิดให้หมดสักแถวที่สามด้วยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะได้แจ้ง เราจะบอกโอ้มีถ้วยรู้สึกคู่นี้จะเป็นพลังงานคู่แท้เนอะรักๆเลิกๆสุดท้ายก็จะกลับมารักกันนะหรือถ้าเป็นคู่คนรักเก่าที่จากไปแล้วก็มีเกณฑ์กลับมาเป็นคู่แท้คู่คู่รักอยู่ดีนะคะ เด่นสุดนะคะ ราศีที่เข้ามาเป็นดวงชะตาความรักให้กับคุณตอนนี้นะ น่าจะเป็นคนที่อยู่ในเกณฑ์ของชาวราศีมังกรนะคะ ราศีพฤษภนะ แล้วก็ราศีกันนะคะ มีพลังงานของคนที่เกิดในเกณฑ์ราศีเดี๋ยวนะ เป็นไพ่ตำแหน่งราศีเมถุนตุลกุมด้วย เอาละนะคะ เน้นย้ำนะมังกรพฤษภกันเมถุนตุลกุมอาจจะเป็นพลังงานความรักของคุณนะคะ ที่เขาจะกลับมาหรือว่ากลับมาคืนดี หรือถ้ามีปัญหากันก็จะกลับมารักคุณน่ะนะคะ ก็น่าจะเป็นพลังงานที่วกวนกลับมาเป็นคู่แท้คุณได้เหมือนเดิมนะ ทีนี้เดี๋ยวบอกพลังงานนักษัตรให้ด้วยนะคะ นักษัตรที่ปรากฏที่มองเห็นนะ เป็นคนที่อยู่ในเกณฑ์ปีมะแม่ ปีจอ ปีมะเมีย ปีขาน แล้วก็ปีวอกนะคะ นี่คือนักษัตรนะ ตรงอย่างใดอย่างหนึ่ง แต่ถ้าตรงทั้งราศีและนักษัตรในพลังงานคนเดียวกันถือว่าอืมน่าคิดอยู่เหมือนกันนะคะ ไปต่อที่ฐานตัวเลขนะคะ เมื่อคุณเห็นเลขสามตัวนี้คุณจะรู้สึกว่าคุณนึกถึงเขาได้นะคะ มีพลังงานของคนที่เดี๋ยวนะ เอ่อ มีเลขสี่นะ มีเลขสี่ในดวงนะคะ มีเลขหกในดวงนะ แล้วก็มีเลขห้าในดวงนะคะ สี่หกห้านะคะ อ่า ถ้าเขาอาจจะเป็นคนที่เกิดวันที่สี่นะ เป็นคนที่เกิดวันที่ห้า เป็นคนที่เกิดวันที่หกนะคะ มีเกณฑ์ว่ามีดวงสัมพันธ์อาจจะเป็นคนที่เกิดวันที่ยี่สิบหกด้วยนะ และดวงของเขานะคะจะมีพลังงานของคำว่าวันพุธกลางวันพุธกลางคืน วันศุกร์นะคะ มีพุธกลางวันพุธกลางคืน มีวันพฤหัสแล้วก็มีวันศุกร์นะคะ พลังงานของเดือนนะ อาจจะเป็นเดือนเกิดหรือเดือนที่เขามาเจอคุณนะคะ เป็นเดือนแห่งความรักของคุณก็ได้นะคะ เป็นเดือนเมษา เป็นเดือนพฤษภา แล้วก็เป็นเดือนมิถุนา เห็นเด่นชัดประมาณนี้ เลขสี่ เลขหก แล้วก็เลขห้า เห็นเลขตัวนี้นึกถึงเขา รถยนต์ที่เขาขับ ป้ายทะเบียนรถ เบอร์มือถือนะคะ สามตัวหลัง บัตรประชาชน พาสปอร์ต บ้านเลขที่ ห้องพัก คอนโด ชั้นที่เขาทำงาน ชั้นที่เขาอาศัยนะคะ ตัวเลขห้อยชื่อลายของเขา ติดชื่อลายของเขาหรือเปล่า ตัวเลขเสื้อนักกีฬาของเขาไหม หรือแม้กระทั่งเลขสี่หกห้า อาจจะไปตรงกับอายุที่มีตัวเลขเขาลงอยู่เนี่ย อายุของเขาอาจจะมีตัวเลขเหล่านี้ปรากฏขึ้น หรือแม้กระทั่งนะคะ พศที่เป็นแบบไทยหรือแบบฝรั่งก็อาจจะมีตัวเลขสี่หกห้าปรากฏขึ้นก็ได้ เมื่อเราได้ตามนี้นะคะ พลังงานของคุณเป็นพลังงานที่บอกได้เลยว่าคุณเป็นคู่ที่มันไม่ได้ มันอาจจะต้องล้มลุกคลุกคลานหรือเดินทางแล้วมีสะดุดไปบ้าง ห่างหายกันไปบ้างตามเส้นทาง แล้วสุดท้ายเนี่ยพลังงานของคุณมันจะดึงดูดให้คุณกลับมาเป็นคู่กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ด้วยคุณกับเขาเนี่ยมันมีสายใยสายสัมพันธ์ มันมีการ มันเหมือนมีการ สร้างบุญสร้างบารมีแล้วก็สร้างทานมาด้วยกัน เคยร่วมด้วยช่วยกันนะคะจึงหนุนดวงให้คู่นี้ถึงแม้จะมีอุปสรรคแต่สุดท้ายก็จะมีเกณฑ์กลับมานะคะอาจจะมีเกณฑ์กลับมาในช่วงอายุบั้นปลายชีวิตหรือกลับมาแต่กลับมาน่าจะเป็นคู่นะคะเพราะพลังงานของคุณได้ The Lover เป็นคู่รัก มันเป็นคู่รักคู่งอน คู่ จะพูดว่าอะไร เอ่อตัวของคุณน่ะมันไม่ใช่คู่รักที่โรแมนติกตลอดเวลาไม่ใช่คู่รักที่เรียบร้อยทั้งคู่เป็นคู่รักที่ค่อนข้างที่จะแบบ เอ่อ ครบรส เออ เอ่อเขาเรียกว่าเอ่อดุมาดุกลับอ่า โรแมนติกมาโรแมนติกกลับแย่มาแย่กลับทะเลาะมาทะเลาะกลับคือเป็นคู่ที่ไม่ค่อยยอมกันสักเท่าไหร่ เราไม่นับอายุเลยนะคะเป็นคู่ที่มีความแบบชัดเจนตรงไปตรงมาสื่อสารกันแบบนี้ดังนั้นมันก็เลยจะจะต้องมีเรื่องขัดใจกันแหละขัดใจบ้างหายไปบ้างเงียบหายไปบ้างแต่ก็ทำถึงแม้จะหายไปหรือทะเลาะกันมันก็ยังยังวงเขาเรียกว่าวกวนคิดถึงกันอยู่เพราะไม่มีใครเหมือนเรา คือเขาเหมือนเราที่สุดอะเราก็เหมือนเขาที่สุดคือมองตาแล้วรู้เลยว่าเขาชอบอะไรไม่ชอบอะไรเขากำลังหงุดหงิดหรือแม้กระทั่งแค่คิดอะแค่คิดถึงเขาเฉยๆเขาก็โทรมาหาหรือไลน์มาหาแล้วมันเป็นพลังงานแบบนี้อย่างน่าประหลาดใจคู่เนี้ยนะคะพอห่างกันไปทะเลาะกันรู้เลยเดี๋ยวช่วงจังหวะเนี้ยเดี๋ยวต้องกลับมาติดต่อคือคาดเดาเหตุการณ์ได้ในกรณีเนี้ยมันถึงเป็นแบบว่ารู้เขารู้เรารู้ใจรู้ชั้นเชิงกันไปหมดเลยถ้าเป็นภาษาโบราณก็ไก่เห็นตีนงูเห็นนมไก่ประมาณนั้นเลยนะคะคู่นี้จึงเป็นคู่ที่ค่อนข้าง เอ่อครบรสครบรสครบเรื่องราวนะคะแต่ถามว่าคู่นี้เป็นรักแท้ไหมถือว่าเป็นพลังงานรักแท้นะคะที่มีโอกาสที่จะ เขาเรียกว่าวกวนกลับมาเจอกันหรือว่ามาอยู่ด้วยกันหรือว่ามาเรียนรู้ด้วยกันเป็นพลังงานที่ดีค่ะนะคะถือว่าเป็นพลังงานของคู่ที่จะแม้จะมีผันแปรตามตัวแปรต่างๆตามสภาพแวดล้อมสุดท้ายคู่นี้ก็จะกลับมาตอนนี้เราไปดูความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณกันดีกว่าตอนนี้เขาคิดเกี่ยวกับคุณอย่างไรนะ ยังคงเป็นพลังงานที่ยอดเยี่ยมนะคะเป็นเป็นความรู้สึกที่ดีเป็นความรักที่ดีนะคะยังอยู่ในตำแหน่งของการอยากจะมาเริ่มต้นพูดคุยกับคุณในทุกเรื่องราวมีการปรับจูนคู่นี้ถ้าอยู่ด้วยกันน่ะเก่งทำมาหากินเขาเรียกบุญบูพอกันหรืออีกคนเก่งด้านนึงอีกคนช่วยสนับสนุนได้คือคู่นี้ดีมากๆนะถ้าได้อยู่ด้วยกันนะคะ พลังงานต่อมาค่ะคู่นี้เป็นคู่ที่เพื่อนๆก็ไม่ไม่ได้อยากให้ต้องทะเลาะกันหรือเลิกกันเพื่อนๆกับยินดีด้วยซ้ำถ้าวันหนึ่งคู่นี้จะกลับมานะคะเป็นความสัมพันธ์กันอีกครั้งถือว่าเป็นพลังงานที่ดีนะเป็นพลังงานของความรักคู่นี้จับยังไงก็มีแต่ความรักนะคะแล้วก็เป็นพลังงานที่จะส่งผลว่า รวมกันแล้วอยู่ด้วยกันแล้วดี เกื้อกูลสถานการณ์ไปในทิศทางที่ดีค่ะ ความรู้สึกของเขาณเวลานี้ เป็นความรู้สึกที่มองมองคุณในในเขาเรียกเหมือนเหมือนเหมือนคุณเหมือนเพื่อนเหมือนพี่เหมือนเพื่อนมากกว่าเขาเขาลักษณะเหมือนกับว่า เหมือนเพื่อนคนนึงบอกตรงๆคุยตรงๆเฮไหนเฮนั่นสนุกสนาน มันมองตาแล้วรู้ใจไปหมดจากนั้นคู่นี้เวลาที่เลิกกันมันจะคิดถึงกันเสมอแล้วสุดท้ายก็จะไปกันไม่ค่อยรอดอ่ะเพราะอะไรอยากจะกลับมามันมีพลังงานดึงดูดนะคะของกิเลสตัณหาราคะของเราทั้งคู่มันผูกมัดผูกผูกสัมพันธ์ให้เราต้องกลับมาอยู่อย่างนี้แหละนะคะเป็นความรักที่ยังไปไหนกันไม่ค่อยได้เขาส่องเราเราส่องเขาเขาง้อเราเราง้อเขาเขาเราเราทำเป็นทำทุกอย่างตรงข้ามกับใจเขาก็เป็นเหมือนกันประชดใส่กันก็ประชดใส่กันมันก็อีหลอบเนี้ยอืม เขาจะเขาจะ take action อย่างไรกับคุณต่อไปเขาจะ take action อย่างไรใจของเขามีคุณอยู่แล้วนะในเวลานี้สิ่งที่เขาจะทำหรือว่าจะ take action ต่อไปก็คือเหมือนเขาอยากจะง้อคุณหรือเปย์หรือว่าทำอะไรให้คุณเซอร์ไพรส์อย่างหนึ่งนะคะอาจจะเป็นของขวัญหรือเป็นการขอโทษนะคะให้คุณได้ผ่อนคลายความรู้สึกแล้วก็เราทั้งคู่ก็กลับมารักกันใหม่นะคะ ไพ่พลังงานต่อมาถือว่าเป็นพลังงานที่ดีนะคะเพราะว่าเป็นพลังงานที่บ่งบอกว่าคู่นี้ คือยังยังอยากที่จะใช้ชีวิตด้วยกันนะคะดังนั้นคู่นี้ถ้าให้พูดอ่ะแนะนำว่าทำอะไรอ่ะตรงตรงกับใจดีที่สุดนะเวลาที่จะแสดงออกอะไรอ่ะใช่มันตรงกับใจมากแต่คุณต้องรู้ว่าสิ่งที่ทำอ่ะมันบั่นทอนความรักหรือเปล่าถ้ารู้ว่ามันบั่นทอนไม่ต้องทำหรอกเออนะคะจะดีที่สุดจะได้ไม่ต้องงอนง้อกันอย่างนี้นะคะคุณก็ยังยังรักเขาอยู่เขาก็ยังรักคุณอยู่ค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างมีเหตุและผลมากคู่นี้เป็นคู่เหตุผลเหตุผลฉันเหตุผลคุณเหตุผลเราไม่เข้ากันอ้าวทะเลาะกันซะแล้วมันจะเป็นอารมณ์นี้มากกว่านะคะจากนี้เป็นต้นไปความสัมพันธ์ของเราจะไปในทิศทางไหนจากนี้เป็นต้นไปนะคะโชคชะตานำพาให้คุณได้เกิดพลังงานแห่งความรักเกิดขึ้นนะถือว่าเป็นพลังงานที่ดีจะกลับมานับหนึ่งเริ่มต้นใหม่หมุนนาฬิกาแห่งความรักกลับไปที่นับหนึ่งใหม่อีกครั้งกับความรักนะคะดีไม่ดีการกลับมาครั้งนี้อาจจะเป็นการมั่นหมายการแต่งงานการเป็นคู่ครองหรือการมีบุตรเพิ่มมากขึ้นก็ได้นะคะและพลังงานต่อไปก็คือ อันเนี้ย ให้คุณรู้ไว้ว่าคู่เนี้ย เวลาจะพูดอะไรอ่ะเบาคำพูดหรือเบี่ยงคำพูดหรือพูดอะไรก็ตามเนี่ย เอ่อถ้ารู้ว่าบางสิ่งบางอย่างพูดแล้วมันจะโกรธกันอ่ะ คือ ไม่ว่าคุณจะพูดอะไรความหมายเหมือนเดิมแต่คุณอาจจะซอฟลงยกตัวอย่างเช่น เอ่อถ้าแฟนคุณอ่ะถามคุณว่า หิวข้าวไหม แล้วคุณตอบว่าหิว แล้วแฟนคุณบอกกินอะไรดี คุณก็บอกว่ากินอะไรก็ได้ เหมือนที่เหมือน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  conversation เหมือนบทสนทนาที่เขาชอบเอาไปเล่นกันนะคะ คุณบอกกินอะไรก็ได้ แต่พอแฟนคุณบอกกินไอ้นี่ดีไหม โอ้ยไม่เอาอ่ะ กินไอ้นั่นดีไหม โอ้ยไม่ดีหรอกเบื่อ กินนะ เอาเงี้ย เนี่ยเป็นปัญหาแล้ว เพราะฉะนั้นคุณเปลี่ยนความพูดใหม่ สู้แฟนคุณถามว่า เออ หิวข้าวไหม คุณบอก เออ หิวจ้ะ หิว เอ่อ แทนที่คุณจะรอให้เขาถาม คุณลงไปฝ่ายถามเขากลับ เออ หิวอ่ะ เธออยากกินอะไรไหม เอาวันนี้ตามใจเธอ เห็นไหม แทนที่คุณ คุณไม่อยากคิด คุณไม่อยากปฏิเสธ ยกให้เขาตัดสินใจไปเลย เมื่อคุณยกให้เขาตัดสินใจแล้ว คุณก็ไม่ต้องกังวลว่าคำตอบจะเป็นอย่างไร เขาอาจจะบอกว่า เออ วันนี้เดี๋ยวเราไปกินพิซซ่ากันไหม อยากกินเปล่า ถ้าคือคุณให้เขาเรียกว่าตอนนี้คุณตามใจเขา เมื่อเขาอยากกินพิซซ่าคุณก็กินพิซซ่า ต่อให้ใจคุณไม่อยากกินก็บอก เออ ก็ดีเหมือนกัน วันนี้ให้เป็นวันของคุณนะ เพราะให้คุณเป็นคนเลือกนี่ อยากกินพิซซ่าใช่ไหม โอเค ทีนี้เราเอาพิซซ่าที่ไหนดีล่ะ อ่า คราวนี้คุณค่อยเป็นคนช่วยกันเลือก เขาบอกเออ เดี๋ยวไปกินยี่ห้อพิซซ่าฮัทนะ คุณบอก อืม นารายพิซเซ่เรียดีกว่าไหม เนาะ มีตัวนี้ด้วยน่ะ เห็นไหมเราเขาเรียกว่าเลือกไปในทิศทางเดียวกัน ลองเปลี่ยนมุมคำพูดดู เชื่อว่าความรักคู่นี้น่าจะดีนะคะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ ใครแชร์คลิปนี้เป็นค่าครูนะ ปรารถนาให้ผู้แชร์นะ ได้เข้าใจความคิดความรู้สึกของเขา มุมมองของเขา สิ่งที่มันเกิดขึ้นกับพลังงานของเขานะคะ ให้มีความเข้าใจกันไปในทิศทางที่ดีแล้วกัน วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ